สวัสดีครับพบกับ Uncle Ball นะครับวาดง่ายๆสไตล์ลุงบอลนะครับอ่าวันนี้ลุงบอลจะมาวาดตัวละครในเรื่องพระสุทนมโนรานะครับของโครงการนักวาดสอนน้องลุงบอลจะมาวาดนะครับพานบุญนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาติดตามกันเลยนะครับ อ่าอุปกรณ์ที่ลุงบอลใช้ก็มีดินสอยางลบปากกา นั่นเองนะครับ แล้วก็เริ่มโดยการร่างแบบก่อน อ่านะครับแล้วถ้าใครดูคลิปที่ผ่านมาลุงบอลก็สัญญาว่าจะเล่าเรื่อง ตอน เรื่องย่อของพระสุทนมโนราให้จบนะครับให้แล้วเล่าไปได้ครึ่งหนึ่งนะครับ ตอน มาเล่าจนถึงตอนที่นางมโนราได้หนี ออกมาจากการบูชายัญได้นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาเล่ากันต่อนะครับช่วงนี้ลุงบอลก็ร่างไปก่อนนะครับดูดูรอยร่างร่างคือรูปแบบที่เราต้องการจะให้ออกเป็นแบบไหนนะครับอาจจะร่างไม่ได้ชัดเจนมากนะครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวมาเล่ากันต่อนะครับมาถึงตอนนี้เมื่อฝ่ายพระสุทนได้กลับมาจากไปรบอะนะครับก็พบว่านางมโนราไม่อยู่แล้วนะครับก็เสียใจเป็นอย่างมากเลย แล้วก็มาสืบทราบความจริงว่าเจ้าปุโรหิตเป็นคนทำ แผนการทั้งหมดนะจึงประหารปุโรหิตคนนั้นเสียนะครับ อ่าลุงบอลเริ่มลงปากกาแล้วนะ แล้วก็ตัดสินใจที่จะออกตามหามโนราอันเป็นที่รักของเขานะครับ โดยให้พานบุญนำทางไปที่สระโบกขรณีแล้วก็ไปพบกับฤาษีกัสสปะนั่นเองนะครับฤาษีก็ ไปเห็นก็รู้สึกสงสารพระสุทนนะครับแล้วก็เลยเอา แหวนกับผ้ากำพลที่นางมโนราเนี่ยฝากไว้เนี่ยคืนให้กับ คืนให้กับพระไอ้พระสุทนนั่นเองนะครับก็ได้ แล้วก็ ด้วยความสงสารแล้วก็เห็นว่าเออเป็น เป็นเนื้อคู่เป็นบุพเพกันมาเป็นเวรมีมีเวรมีกรรมร่วมกันมาตั้งแต่ชาติที่เป็นพระรถเสนกับนางเมรีก็เลย อ่ามอบผลยาวิเศษให้กับ ชี้ทางให้พระสุทนตามไป นั่นเองนะครับในระหว่างที่ตามเดินทางเข้าไปทางในป่าเนี่ยก็เจออุปสรรคมากมายต่างๆนานาเลยครับ เยอะแยะมากต้องไปดูนะครับลุงบอลขอข้ามมาตอนที่ใกล้ถึงเมืองเลยดีกว่า แล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งวันหนึ่งนะพระสุทนก็ไปแอบอยู่ในโพรงไม้นะครับได้ยินนก สองตัวผู้ตัวเมียเนี่ยคุยกันว่าเอ้ย จะไปร่วมได้รับเชิญที่ไปร่วมพิธีล้างบาป ล้างสาบมนุษย์ให้นางมโนราในวันรุ่งขึ้นพรุ่งนี้ พิธีโดยพิธีนี้จะจัดขึ้นหลังจากนางมโนรากลับมาที่บ้านเมืองตัวเองเนี่ยเจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวัน เพราะฉะนั้นมันเป็นเวลาที่พระสุทนออกตามหานางมโนรานะครับเจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวัน เมื่อได้ยินนั้นพระสุทนก็แอบขึ้นในขนนกเลยเพื่อจะ ตามไปไปถึงถึง บ้านของนางมโนราหรือป่าหิมพานต์นั่นเองนะครับ เมื่อไปถึงเขาไกรลาศเออที่เขาไกรลาศสีบ้านของมโนราเขาไกรลาศเนาะ พระสุทนก็ออกมาแล้วก็เห็นพวกกินรีต่างๆก่างตักน้ำที่สระอโนดาตเพื่อไปให้นางมโนราจึงแอบเอาแหวน ไปใส่ไว้ในหม้อนั้นพอนางมโนราเห็นปุ๊บก็จะทราบก็รู้ทันทีว่าเออ พระสุทนมาก็เลยออกตามหาเลย ออกตามหาแล้วก็เจอกันพบ พอเจอ พอเจอแล้วเนี่ยก็เลยพาไปหาพ่อคือท้าวปทุมราชนั่นเอง แล้วก็ได้พูดเล่าความจริงให้ฟังทั้งหมด ปทุมราชก็เห็นใจนะครับ ก็รู้โอ้พระสุทนนี่รักลูกจริงๆนะ รักลูกของเขาจริงๆ แต่ก็ยังทดสอบอีกทีว่าเออ ยังไงก็แล้วแต่ขอทดสอบหน่อย โดยให้พระสุทนเนี่ยหานางมโนราให้เจอ โดยที่นางมโนราต้องไล่ลำพร้อมกับพี่น้องทั้งเจ็ดเนี่ย แล้วหน้าตาเหมือนกันหมดเลย พระสุทนก็หนักใจมากเลย ร้อนถึงพระอินทร์ ดูวาดไปเรื่อยนะครับ ใกล้เสร็จแล้ว ร้อนถึงพระอินทร์ พระอินทร์ต้องแปลงกายลงมากระซิบที่ข้างหูพระสุทนว่า เออ เอางี้ ถ้ามีแมลงวันทองตัวไหนบินมาเกาะที่หน้านางกินรีตรงไหนแสดงคนนั้นก็คือนางมโนรา แล้วก็พอเห็นปุ๊บ พอเห็นแมลงวันปุ๊บ พระสุทนก็ดีใจ พอเห็นแมลงวันมาเกาะที่หน้าของนาง นางมโนราปุ๊บ พระสุทนก็ดีใจรีบดึงมือออกมาเลยนะครับ แล้วทุกคนก็ดีใจ เห่ร้องด้วยความโห่ร้องด้วยความดีใจ กับทั้งคู่แล้วสวมกอดกันนั่นเอง หลังจากนั้นนะครับ แล้วก็จัดพิธีแต่งงานให้ใหม่นะ หลังจากนั้นก็พระสุทน เมื่อแต่งงานได้สักพักก็ขอกลับบ้านเมืองตัวเองนะครับ กับนางมโนราด้วย ก็ไปขอท้าวปทุมราชคือพ่อนางมโนรา พ่อนางมโนราก็อนุญาตแล้วก็ขอไปด้วย แล้วพ่อนางมโนรากับพ่อของพระสุทนพระอาทิตยวงศ์เนี่ยก็เป็นเพื่อนสหายกันเลยนะครับ ก็รักกันเหมือนรักกันมากนะครับ จนสุดท้ายพระสุทนก็ได้ขึ้นครองราชย์แทนพระบิดา และได้ปกครองบ้านเมืองด้วยทศพิธราชธรรมสืบต่อมานั่นเอง อ่า จบเป็นเท่านี้นะ โห มาถึงระบายสีแล้วนะครับ ลุงบอลก็บ้านระบายสีในส่วนของเนื้อตัว ของพรานบุญอันนี้นะครับ ก็จะเข้มนิดนึง ท่านี้ก็เป็นพรานบุญที่กำลังถือบ่วงของ พระท้าวชมพูจิตหรือพญานาคนะ เพื่อจะไปคล้องนางมโนราไปให้พระสุทนนั่นเองตอนแรกเลย ก็ลงสีตามใจชอบเลยนะ นี่ลุงมันก็จะลงสีเข้มนิดนึงเนื้อตัวพระพานก็อาจจะมีสีเข้มนิดนึงนะ เออ มีอีกอันนึงข้อสันนิษฐาน มีเขาสันนิษฐานกันว่านะครับ เมืองปัญจารนครหรือเมืองที่พระสุทนอยู่เนี่ย อยู่ทาง ภาคใต้ของไทย แถวแถวจังหวัดชุมพร อ่า และอีกเมืองหนึ่งเมืองนครมหาปัญจาระที่ มีเจ้า อะไรนะจำไม่ได้ที่แบบจะทำร้ายอ่ะ เป็นคนไม่ดีอ่ะ อยู่ที่ใต้เหมือนกัน อยู่แถวแถวจังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะ ส่วนเขาไกรลาศหรือป่าหิมพานต์เนี่ยเขาบอกว่า อยู่แถวแถวภูเขาหิมาลัยนะครับ อ่า นะครับ อ่ะ ประมาณนี้ เรามาดูระบายสีกันต่อนะครับ อ่า ลุงบอลก็จะใช้สีน้ำตาล แล้วก็ตัดด้วยดำนิดหน่อยในการทำผมของ พรานบุญนะครับ อ่า นี่ลืมลงตัวนิดนึง นะครับ อ่า ลงสีที่เนื้อตัวใหม่นะครับ เราสามารถเลือกสีได้ตามใจชอบเลยนะ เทคนิคของลุงบอลก็คือเหมือนเดิมครับ ระบายสีจางๆ ในสิ่งที่เราต้อง สีที่เราต้องการจะลงพื้นก่อนนะครับ แล้วก็ใช้สีที่มันโทนเดียวกันหรือ หรือที่มันจะตัดให้มันเป็น ภาพให้มันมีมิติมากขึ้นนะครับ อย่างเงี้ยลุงก็ใช้สีแดงลงเนาะ แล้วก็ใช้ดินสอสีของมาเพชรเนี่ยใช้ดีจริงๆนะ สีสดใสสีสวยเนาะ จับง่ายสะดวกด้วยนะครับ นะครับ ยังไงอย่าลืมไป เพื่อดูแล้วก็ลองไปวาดนะครับ แล้วก็ส่งประกวดได้นะในการโครงการนักวาดสอนน้องเนาะ มีนักศิลปินอีกหลายๆท่านเลยนะครับ วาดหลากหลายสไตล์เลยให้เราเลือกดูว่าเราชอบแบบไหนทำแบบไหนได้นะครับ ที่เพจ Facebook นะครับ นักวาดสอนน้องนะครับ ดูกฎกติกาได้เลยนะครับ มีรางวัลด้วยนะ ผู้สนับสนุนของเราก็บริษัทซากุระนั่นเองนะครับ เนี่ยครับลุงมันก็ใช้สีอื่นตัดในการของรายละเอียดเสื้อผ้าเป็นสีแดงหมดเลยนะ ทั้งเกงทั้งผ้านุ่งทั้งเสื้อต่างๆ แล้วก็ใช้สีแดงตัดให้มันเข้มอีกทีหนึ่ง อ่าครับ แล้วแต่ถนัดเราจะใช้สีอะไรก็ได้ แล้วแต่เราสีอื่นก็ได้เลือกสีที่เราชอบได้เลยนะครับ ในการวาดรูปดินสอปากกาเนี่ยลุงจะใช้ปากกาหัวเล็กในการวาดก่อนนะครับ ในการวาดรายละเอียดก่อนนะครับ แล้วก็ใช้ปากกาหัวใหญ่ในการตัดเส้นข้างนอก อ่า บ่วงของพญานาคก็เป็นหัวพญานาคเนาะ ใช้สีตามที่เราชอบเลยเลย พรานบุญก็เป็นตัวละครที่มีบทบาทสำคัญในเรื่องนี้เลยเนาะ เหมือนกันที่ได้ลุงบอลเล่าในภาคไอ้คลิปที่สองไปนะ พรานบุญก็ก็จะแบบ รักภักดีต่อเมืองของพระสุทนนะ ของพ่อพระสุทนนะ เขาจะดูแลเขาคุ้มครองพญานาคด้วยนะ ที่เขาช่วยพญานาคชมพูจิตอ่ะ ไม่ให้ตกอยู่ในอันตรายครับ อ่า นะครับ เราก็ระบายสีกันต่อ น้องๆลองไปดูนะครับ ในเรื่องของวรรณคดีไทยก็สนุกสนุกหลายอย่างนะ มีเรื่องราวต่างๆที่เราน่าจะสืบสานกันไว้เนาะ นี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจ เพราะเป็นวรรณกรรมที่มาตั้งแต่ยุคสมัยอยุธยาเลยนะ อ่า ตอนนี้เราก็ใส่สีตามใจชอบเลยของเรานะ ผ้าโพกหัวเปลี่ยนสีซะหน่อยนะครับ เนี่ย เจ้าเต่าตัวนี้ก็ตกใจนิดหน่อยนะครับ เต่าลงมันก็ใช้ตัวสีเขียวนะครับ กระดองออกเป็นสีเหลืองๆน้ำตาลน้ำตาล เหมือนเดิมครับ ก็เราอยากจะใช้สีไหนเราก็จัดได้เลย อืม โอเคนะครับ ก็ตกแต่งรายละเอียดไปนะครับ ได้เลย
ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ เพจและช่อง YouTube Uncle Ball วาดง่ายๆสไตล์ลุงบอลนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย